เปิดคลิปนาทีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพิมายฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยเหลือคุณยายวัย 70 ปี ที่ติดอยู่ในบ้านออกมาได้อย่างปลอดภัย หลังจากที่ถูกน้ำป่านั้นไหลทะลักเข้าท่วมบ้านครับ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าจากกรณีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านในตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาก็ส่งผลทำให้บ้านเรือนของประชาชนนั้นถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมได้รับความเสียหายกว่า 255 หลังคาเรือน ล่าสุดนะครับสถานการณ์น้ำนั้นแห้งลงเกือบทุกจุดแล้วเข้าสู่สถานการณ์ปกติ โดยพันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์พรหมหมื่นวัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพิมายก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านซึ่งมีชาวบ้านบางส่วนได้อพยพมาอยู่ที่ศาลาประชาคมหมู่ที่ 11 บ้านนิคมสามัคคี ตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมาย เนื่องจากยังไม่ได้เข้าไปเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านของตัวเองเลยนะครับ จึงได้มาอาศัยอยู่ที่ศาลาประชาคมของหมู่บ้านก่อนเป็นการชั่วคราว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เข้าไปดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับชาวบ้าน และนี่ก็เป็นคลิปนาทีที่ทางปลัดอำเภอฝ่ายป้องกันและอาสาสมัคร อำเภอพิมายนะครับที่กำลังฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยเหลือคุณยายวัย 70 ปีที่ติดอยู่ภายในบ้านในช่วงค่ำของวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งในภาพนั้นก็จะเห็นว่ากระแสน้ำนั้นไหลแรงมากนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยชีวิตคุณยายออกมาจากบ้าน ซึ่งกว่าจะช่วยออกมาได้นั้นก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียว เพราะว่าจะต้องเดินฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเข้าไป สุดท้ายนะครับทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ช่วยเหลือคุณยายออกมาจากบ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตรได้สำเร็จครับ